สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าเช้า เช้าเช้าอย่างนี้ก็ ออกเดินออกกำลังกายบ้างนะครับ เป็นบางครั้งอาทิตย์หนึ่งสักสองสามวัน ก็เดินสักสิบห้านาที ครับก็ไม่เดินอยู่ไหนแล้วเดินอยู่แถวทางข้างหน้าบ้านเนี่ยแหละครับ บรรยากาศดีๆนะครับก็ รถก็ไม่ค่อยมีนี่ครับ เช้า แสงพระอาทิตย์ สีส้มทอง สาดส่องถูกใบไม้นะครับก็ ทำให้มันดูสวยเป็นเหลืองนะครับ เดินไปเดินมาเนี่ยแหละครับ ประมาณสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็เลยมาทักทายกันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับทุกท่านทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ อายุเยอะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งมากนะครับถ้าวิ่งได้ก็วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็เดินนะครับ เพราะเดินก็เป็นการออกกำลังกายนะ สักสิบห้านาทีนะครับต่อหนึ่งครั้ง ก็เป็นการ สร้างความแข็งแรงให้กับหัวใจนะครับ สร้างความแข็งแรงให้กับปอดแล้วก็ตามข้อต่างๆนะครับ ที่ได้ขยับ สุขภาพที่ดีของทุกท่านทุกคนก็อย่าลืมทำกันดูนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าอยากจะมีตัวช่วยเสริมซึ่งผมก็ ใช้เป็นประจำนะครับกับผลิตภัณฑ์ของ ไอยราแพนเน็ตนะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นงานวิจัยนะครับ จากมหาวิทยาลัย ชั้นนำในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ ก็ได้ผลิตภัณฑ์หลายๆตัวแต่โดยเฉพาะที่ผมใช้เป็นประจำประจำ ก็นี่แหละครับ เอมรานะครับ เอมราเอ็กเจสมินเข้มข้นยี่สิบเท่านะครับ ก็ใช้ประจำอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นตัวช่วยในการเสริม สุขภาพนะครับจากสุขภาพดีแบบ มีผู้ช่วยครับ เรียนเชิญนะครับแต่ถ้าอยากจะใช้ ธรรมชาติสร้างสุขภาพก็นะครับ ลงทุนด้วยการ ใช้ กำลังในการเดินออกกำลังกายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน นะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะครับ เดินกันวันละนิด จิตแจ่มใสทำใจสบายๆนะครับ ลึกๆในแต่ละวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ